น้องเจเจครับ มีเรื่องเศร้าอะไรหรือเปล่าครับ บอกพี่มาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ ชายชาติทหารอย่างพี่ไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น พูดแล้วจะหาว่าคุย ดูนี่ครับ แผลเป็น เย็บแปดเข็ม
มีเรื่องกับเพื่อน
วิ่งหนีหมาโดนรถหนามเกี่ยว จะซีเรียสจะเครียดไปทำไมล่ะครับ มีเรื่องกับใครบอก เดี๋ยวพี่จัดให้
เจเจ มีเรื่องกับพ่อ
เดี๋ยวต้องกระทืบพ่อให้จม ตัวใครตัวมันนะครับ โอ้ย พี่หมงนักเลงเก่า เขาเอาไม่อยู่
เจเจ อยู่นี่เองเหรอ พี่ตามหาซะทั่วเลย
เออและไอ้เรื่องกระทืบนั่นอย่าไปบอกพี่หมงนะครับผมกลัวพี่หมงกระทืบ โอ้เวลาสมควรจะต้องกลับแล้วครับขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไปละ ไป
เจเจ กลับบ้านกันเถอะ พ่อก็เป็นห่วงแล้ว
พ่อไม่ห่วงเจเจหรอก พ่อเขารักแต่พี่จ้าจ๋า พ่อเขาไม่เคยรักเจเจหรอก
พ่อเขารักเราสองคนเท่ากัน แต่การแสดงออกอ่ะอาจจะไม่เหมือนกัน อ่า พี่รู้นะว่าตอนนี้เรายังน้อยใจอยู่อะนะ แต่เอางี้รีบกลับบ้านไปก่อน พี่อ่ะเป็นห่วงเรามากรู้ไหม นะ รีบกลับบ้านก่อน วันนี้เจอแต่คนหน้าเครียด ธันวาไปทำอะไรมาน่ะ เดินมาหน้าเครียดเชียว
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรจริงๆเหรอ งั้นเราไปแล้วนะ
ก็ไอ้ปันนะสิ
อ้าว ไหนว่าไม่มีอะไรไง
ไอ้ปันมันโกรธเรา เราจะย้ายของออกจากบ้าน
หือ
แต่เราก็ง้อมันแล้วนะทั้งซื้อหนังสือให้มัน ซื้อเครื่องล้างแว่นตาให้มันแต่รู้ไหมมันพูดกับเราว่ายังไง
พูดว่ายังไงล่ะ
เมื่อไหร่แกจะเลิกยุ่งวุ่นวายฉันสักทีไอ้กระหัง ฉันรำคาญ มันเป็นตุ๊ดไปได้
แล้วไปทำอะไรให้เขาโกรธล่ะธันวา
จ้าจ๋า เราแค่แซวมันนิดหน่อยอ่ะไม่รู้จะโกรธอะไรขนาดนั้น โอเคเรา เรายอมรับผิดก็ได้เราผิด แต่ให้เราทำยังไงเราก็ทำดีกับมันทุกอย่างแล้ว
จริงๆแล้วอ่ะปันเขาอาจจะอยากได้แค่คำขอโทษก็ได้นะ เรารู้ว่าธันวาไม่กล้าพูดคำว่าขอโทษเพราะว่ากลัวเสียฟอร์มใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆอ่ะคำว่าขอโทษอ่ะมันง่ายกว่าการที่เราซื้อของให้อีกนะ แถมได้ผลมากกว่าด้วย
เจเจ นี่แกมานั่งถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรตรงนี้ฮะ ข้าวปลาไม่กินหรือไงฮะจะลดความอ้วนเหรอ อ้าวโอ้ยเลี้ยงลูกมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าลูกเป็นใบ้ อ๋อ ไม่ได้เป็นใบ้แต่เป็นตุ๊ด นี่ กินกันนะลูกนะนี่พ่อทำมาให้ ถ้าจะไม่กินพ่อกินนะ พ่อก็หิวเหมือนกันนะวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วทำไมพ่อไม่กินอ่ะ
ห่วงหมามันนะดิ หมามันงอนพ่อ มันหนีไปอยู่ในสโมสรไม่ยอมกินข้าวกินปลา เจเจ โกรธพ่อใช่ไหม
เจเจไม่ได้โกรธหรอก แต่เจเจน้อยใจ
แกคิดว่าพ่อรักพี่จ๊ะจ๋ามากกว่าแกหรือเจเจ
จะไม่ให้คิดได้ยังไงอ่ะ ก็เวลาพี่จ๊ะจ๋าทำผิดอ่ะ พ่อก็ไม่เคยว่า แล้วเวลาเจเจทำผิดอ่ะ พ่อก็ว่าแต่เจเจ แล้วอย่างเวลาเจเจปั่นจักรยานล้มพ่อก็ตีเจเจ แล้วอย่างวันเนี้ย พี่จ๊ะจ๋าปั่นจักรยานล้ม พ่อก็ตีเจเจอีกอ่ะ
แต่พ่อก็มีเหตุผลของพ่อนะลูก
เหตุผลของพ่อ ก็คือพ่อรักพี่จ๊ะจ๋ามากกว่าเจเจไง พี่จ๊ะจ๋าขออะไรหรืออยากได้อะไรพ่อก็ให้หมด พี่จ๊ะจ๋าอยากไปเรียนเมืองนอกพ่อก็ให้ แล้วเจเจอยากได้จักรยาน เจเจขอพ่อ พ่อก็เจเจเก็บตังค์ซื้อเองจะมีอะไรบ้างที่เจเจเนี่ยไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อหรือว่าเจเจต้องทำงานแลกมา เจเจก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันนะ
มันก็จริงอย่างที่แกพูดอะเจเจ เจเจอยากได้อะไร เจเจต้องเก็บเงินซื้อ หรือไม่ก็ทำงานแลก เวลาเจเจทำผิดอะไร เจเจก็ถูกลงโทษหนักกว่าจ้าจ๋า เจเจรู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะพ่อคาดหวังในตัวลูกไง บ้านเราก็มีกันอยู่แค่นี้ แกก็เป็นลูกชายคนเดียวในบ้าน ถ้าวันหนึ่งไม่มีพ่อ แกต้องดูแลแม่ แกต้องดูแลพี่จ้าจ๋า และถ้าวันหนึ่งแกเป็นหัวหน้าครอบครัว เหมือนกับที่พ่อเป็น พ่อจึงเข้มงวดไง เพื่อต้องการให้แกดูแลคนอื่นได้ วันเนี้ย แกอาจจะคิดว่าพ่อไม่ได้ให้อะไรแก แต่สักวันหนึ่ง แกจะได้รู้ว่าคนเป็นพ่อนะ ให้ลูกได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง
พ่อคือว่า ลูกผู้ชายเนี่ยเขาไม่กอดกันเยอะนะพ่อมันเขินนะพ่อ เออพ่อ พ่อกินข้าวนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะพ่อนะนั่งก่อนพ่อ เดี๋ยวเจเจเนี่ยจะไปเอาข้าวใหม่มากิน ถ้าพ่อใช้เจเจดูแลคนอื่นแล้วก็ เจเจขอเริ่มดูแลพ่อก่อนเลยแล้วกันนะ
โอ้โห เล่นจะซึ้งเลย
ไม่ซึ้งหรอกพ่อ เจเจเนี่ยไม่อยากกินข้าวนี้มันเย็นเดี๋ยวเจไปตักข้าวร้อนๆมากินใหม่ดีกว่า
โอ้โหไอ้วกวงเอ้ย
โอ้
โอ้ยทะลึ่งจริงนะแกเนี่ยทะลึ่งจริงนะ
พ่อ เจเจก็รักพ่อนะพ่อ
โอ้โลโลโลพ่อกันรักแกเจเจลูก
โอ้ยมากินด้วยกันนะพ่อนะ
ได้ลูกพ่อรักลูกพ่อรักลูกนะ อืม
คุณอาครับ ไอ้ปันอยู่หรือเปล่าครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับมัน อยู่นี่ก็ดีแล้ว ไอ้ปัน ฉันขอโทษ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความผิดของฉันเอง ที่ฉันไปดูถูกแก
ขอบใจนะ ที่มาขอโทษ แต่ที่แกพูดเมื่อวานมันก็ถูกนะ คนรวยกว่า อยากอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แต่คนที่จนกว่าสิ ยังไงก็ต้องหาที่อยู่ใหม่
ไอ้ปัน ฉันแซวแกเล่นแค่นี้ทำไมต้องคิดมากด้วยวะ
ฉันไม่ได้คิดมากนะเว้ย แต่มันเป็นเรื่องจริง ยังไงซะ คนรวยก็มีที่อยู่ คนจนต่างหากที่ต้องไป
ได้ งั้นฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็น ว่าบางครั้งคนรวยก็แพ้เป็นเว้ย
ธันวา จะทำอะไรเหรอลูก
ผมจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้แทนไอ้ปันมันเองครับ
ฮะ
ฮะ พี่ธันวา
เฮ้ยธันวาธันวา
นั่น ไอ้กระหังจะไปไหนล่ะครับ
เอ้าก็พี่ธันวาเขาจะย้ายออกจากที่นี่แทนพี่ปันไงคะ
ฮะ แล้วใครบอกให้จะย้ายออกจากบ้าน
อ้าว
ปันน้อยใจที่ธันวาดูถูกเรื่องงานของปัน ปันก็เลยจะย้ายออกจากที่นี่ไปอยู่ที่คอนโดใกล้ๆที่ทำงานไม่ใช่เหรอ
ก็ออมเห็นพี่ปันอะนั่งดูโบรชัวร์คอนโดนี้อยู่
ไอ้คอนโดเนี้ยมันยังไม่ได้สร้างเลย คือคอนโดเนี้ยมันจะมาซื้อที่ตรงแกลเลอรี่ของผมนะครับ ผมก็เลยเครียดเรื่องที่จะออกจากงานนะครับ
ที่ปันบอกพวกเราว่าจะย้ายออก หมายถึงออกจากงานเหรอลูก
ครับ
เอา
นี่ทุกคนคิดว่าผมจะย้ายออกจากบ้านเหรอครับ
อือหือ
อือฮึ
ไอ้กระหังก็ด้วย
อือหือ
อือฮึ
ธันวา
ไอ้ปัน ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไป ออม แท็บเล็ตนี่ พี่จำได้ว่าออมเคยอยากได้ แต่ว่าตอนนั้น พี่ยังว่าออมเด็กเกินไป แต่ไหนๆพี่ก็จะไปแล้ว ออมเก็บไปเล่นนะ
ขอบคุณค่ะพี่ธันวา
ออม
พี่ธันวาก็ให้ออมอ่ะ อืม
คุณอาครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเต็มใจให้ เออ เสื้อผ้าผมยังขนมาไม่หมดนะครับยังมีบางส่วนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วเดี๋ยว วันหลังผมจะกลับมาเอาใหม่
อืม
คุณอาครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่คอยดูแลผมตั้งแต่ผมเป็นเด็ก คุณอาเป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนแม่ของผม ผมไม่อยู่ ขอให้คุณอาดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมรักคุณอาทั้งสองคนนะครับ
ใครจะเป็นคนบอก
ต้องบอกตอนนี้เดี๋ยวมันก็อายสิ ปล่อยไหลไปก่อน
ปล่อยไหลเลยเหรอ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
นี่ อยู่ที่บ้านนะอย่าดูแต่ซีรีส์เกาหลีนะ อ่านหนังสือบ้างพี่เป็นห่วงรู้ไหม
ค่ะ งั้น พี่ก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ พ่อกับแม่บอกให้ไหลตามน้ำไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้ปัน ฉันฝากดูแล คุณอาทั้งสองคนแทนฉันด้วยนะเว้ย แล้วต่อไปอ่ะก็เลิกคิดได้แล้ว ว่าคนรวยอยากจะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ผมลาทุกคนนะครับ
ธันวา
เดี๋ยวพึ่ง ฉันขอเก็บภาพบรรยากาศของบ้านหลังนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อน
พ่อถึงขนาดเก็บภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายแล้วพ่อยังปล่อยให้ไหลอีกเหรอ เก็บได้ไหม
เออธันวา คือ ฉันจะบอกว่า ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด คือ ที่ทุกคนเข้าใจว่าฉันจะย้ายออกเนี่ยนะ ฉันจะย้ายออกจากงาน ไม่ใช่ย้ายออกจากบ้าน เพราะไอ้คอนโดที่อยู่ในโบชัวเนี่ย มันซื้อที่ตรงแกลเลอรี่ของฉัน
เรื่องทั้งหมดเนี้ย ทุกคนรู้หมดแล้วเหรอ
อืม
ฉันเป็นคนเดียว ที่เพิ่งรู้
อืม
แล้ว ที่ฉันลำลาไปเมื่อกี้
ซาบซึ้งสุดๆ
อืม
นั่นไง นั่นไง นี่ ทุกคนกำลังเข้าใจผิดใช่ไหมครับว่าผมจะย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ <laughs> ผมคิดไว้แล้วว่าทุกคนต้องเข้าใจผิดคือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคือว่า ผมจะเอาเสื้อผ้านี่ไปบริจาคแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาเสื้อผ้าส่วนที่เหลือไปบริจาคให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมเจอกันครับผม
เฮ้ยธันวาเดี๋ยว นายแมนมากว่ะ เอาใจเราไป
ปัน เก็บใจมึงไว้ เก็บใจมึงไว้
ลูกพี่ลูกน้องยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ